นั่นก็คือแทนแทนแทน แบรนด์ H&M อีกแล้วค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้เขามีลดราคาตลอดตลอดเลยนะคะสองเห็นป้ายเซลล์ของแบรนด์นี้ไม่ได้เลยค่ะวันนี้แค่อยากจะเปิดถุงช็อปเท่านั้นค่ะทุกคนนี่เป็นไงคะสวยเนาะคุณหนูมากๆ ตัวนี้สองเล็งไว้แล้วตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนตรงปกของเขาเนี่ยจะมีความเป็นลูกไม้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับสองช่อง ladyPchannel อีกตามเคยนะคะ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยสองออกไปช้อปปิ้งมาค่ะ แล้วมีความเห่ออยากจะรีบมาเปิดถุงช็อปให้ดู นั่นก็คือแทนแทนแทน แบรนด์ H&M อีกแล้วค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้เขามีลดราคาตลอดตลอดเลยนะคะสองเห็นป้ายเซลล์ของแบรนด์นี้ไม่ได้เลย และที่สำคัญเนี่ยสองชื่นชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะเพราะว่าเสื้อผ้าของเขานี่ค่อนข้างใส่ออกมาแล้วดูดีราคาไม่แรงที่สำคัญนะคะ ทุกคนใส่แล้วดูดีมีสไตล์มาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะมาเปิดนะคะ ตัวแรกนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อยืดนะคะ ที่แบบเป็นลักษณะของ ดีไซน์ของเขาจะมีแขนล้ำแล้วก็เย็บทบกันขึ้นมาทำให้แขนของเราเนี่ยค่ะ ดูยกขึ้น เดี๋ยวไว้วันไหนสองจะลองให้ดูนะคะ วันนี้แค่อยากจะเปิดถุงช็อปเท่านั้นค่ะทุกคนนี่เป็นไงคะสวยเนาะแขนเขาจะเว้าสูงนิดนึงนะแต่สองไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเสื้อกล้าม หรือว่าในส่วนของ crop bra ด้านในได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ match กับกางเกงยีนเอวสูง กระโปรงแล้วก็ขาสั้นได้หมดเลยค่ะ ทุกคนใส่ออกมาดูดีมากๆ จะใส่เสื้อตัวนี้นะคะ ด้านในแล้วเราก็ใส่สูททับ blazer ทับตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนไอเดียบรรเจิดนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ match ได้เลยตามสไตล์เรานะคะ เนี่ยค่ะแนะนำควรมีติดตู้เลยนะคะ จะบอกว่าราคาที่สองได้มานะคะ ขอแอบกระซิบเลยว่าแค่ สองร้อย แต่ราคาเต็มเขานะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะสองซื้อเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาตัวค่อนข้างโคร่งนะคะ ก็จะมีความหลวมๆนิดนึง แล้วก็สองก็มองว่าใส่แล้วก็เออดูดีแล้วก็สบายสบายสไตล์แบบว่าสามารถที่จะชิลได้เลย match กางเกงยีนขาสั้นขายาวเอวสูงได้หมดเลยค่ะทุกคนรับรองนะคะว่าปังเกิดมีติดตู้ไว้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลและส่วนตัวเลยจริงๆนะคะ ใครที่แบบกำลังสนใจหรือไม่รู้แบบอยากจะซื้อแบบไหนนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ ทุกคนไปตำค่ะ เอาละค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเชิ้ตค่ะทุกคน แต่ความเชิ้ตของเขาไม่ได้เชิ้ตธรรมดานะคะ ใส่แล้วดูดีคุณหนูมากๆ ตัวนี้สองเล็งไว้แล้วตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนตรงปกของเขาเนี่ยจะมีความเป็นลูกไม้นะคะ ดีไซน์ออกมาเนี่ยใส่แล้วลุคคุณหนูไฮโซมากๆ แล้วก็ดูโกมุนยองแบบสไตล์สาวเกาหลีมากๆนะคะ ใส่กับกางเกงยีนเอวสูงก็ได้ หรือว่าจะใส่กับกระโปรงที่เป็นแบบลักษณะเอวสูงนะคะ แล้วก็ทรงยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคนเวลาแบบไปทุ่งดอกไม้อะไรอย่างนี้เนาะโอ้ยสองเนี่ยจินตนาการไปไกลแล้วเห็นไหมคะ ผ้าของเขาจะเป็นแบบลักษณะเชิ้ตที่ต้องรีดนะคะ ทุกคน แต่สองจะบอกว่าผ้าแบบนี้เนี่ยออกแข็งๆอยู่ทรงมากๆ แล้วก็ใส่สวยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนด้านหลังของเขาก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยน่ารักเนาะเนี่ยแขนก็จะยาวพอดีนะคะ ตัวนี้สองซื้อไซส์ M นะคะ เพราะว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเข้ารูปแล้วก็ตัวสั้นสองอย่างจะเลือกเป็นแบบเผื่อไซส์นิดนึงค่ะ เพราะว่าวันไหนที่เราไม่ได้อยากจะใส่เป็นเอวสูงอะไรเงี้ยจะได้ปล่อยปิดขอบกางเกงได้นะคะ ตรงนี้นะคะใครสนใจรีบไปซื้อเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ จากเมื่อสักครู่เหลือตัวละ สี่ร้อย จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะทุกคน แต่จะบอกว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจรีบไปเลยนะ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะสองก็ยังไม่ได้มาลองให้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสองกลับมาค่อนข้างดึกแล้ว แล้วก็แสงไม่มี เดี๋ยววันไหนที่แบบมีโอกาสแสงสวยๆนะคะสองจะใส่ mix and match ให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะอ๋อก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย